Infinity จำหน่ายเกมแท้ราคาถูกซื้อง่ายได้ชัวร์
โอเคครับ เราก็มาอยู่กับ ARAYA กันอีกแล้วนะครับ หลังจากการเข้า chapter ที่ 2 คือเหมือนจะยามนะครับ คนที่เป็นยามจะตื่นขึ้นมาแล้วก็เข้ามาเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ผมอยู่ไหนนะฮะ อันนี้ผมเล่นเป็นใครไม่รู้ฮะ ใส่รองเท้า Converse <laughs> นะฮะ เปิดไฟคราวนี้เป็นไฟฉายเว้ย โอเค คราวนี้เราต้องมาไหนเลยเนี่ย อันนี้คือทางที่เราเข้ามาใช่ไหม ไม่ใช่เหรอ ทางที่เราต้องไปเหรอ อันนี้คือทางที่เราเข้ามาใช่ไหมครับ เฮ้ย เสียงอะไรวะ คือเราต้องไปทางไหนครับ อ๋อ น่าจะต้องไปทางนั้นแหละนะฮะ สำนักงาน เพราะว่า มันไม่มีทางให้เราไปแล้วนะฮะ แต่ ผมก็ยังไม่รู้ดีอยู่ดีนะฮะ ว่าเราเดินเข้ามาทางไหน น่าจะทางนั้นแหละนะฮะ รับบริจาคเลือด อ๋อ ไปทำบริจาคเลือดนะครับ แต่บางจุด อ๋อ ตัวตาชั้นนี้ แต่บางจุดของโรงพยาบาลนี่มันก็ยังดูไม่เก่ามากนะครับ มันก็ยังดูโอเคอยู่นะ ได้ยินเสียงประตู เชื่อนี่แหละนะฮะ ตรงไหนไม่รู้ น่าจะตรงนั้นนะฮะ อันนี้อะไร ผู้ป่วยมีอาการไอ โปรดติดต่อเจ้าหน้าที่ ทางนี้หรือเปล่าที่เขา เปิดให้เรา นั่น เปิดได้จริงด้วยฮะ เดี๋ยวขอไปดูทางนู้นก่อนนะฮะ
Hmm. Something's not right today.
อ๋อ เดี๋ยว มันไม่บันทึกให้เหรอครับ ว่าเราเอาเป็นภาษาไทย โอเค อ้าว มันปิดให้หมดเลยฮะ ไม่มี save มันไม่มี save นะฮะ โอเค ไม่เป็นไร แต่เสียงภาษาอังกฤษค่อนข้างโอเคนะครับ รู้สึกโอเคกว่าภาษาไทยนะ ไปทางไหนดีเลยเนี่ย ผมไปทางขวาก่อนแล้วกันฮะ อ๋อ ล็อก ทำไมเมื่อกี้ไม่เห็นว่ามันล็อกวะ <laughs> โอเคปะ ทางนี้นะฮะ ทางนี้ เป็นไงบ้างเนี่ย มืดเชีย โอ้ย มาริสา เสียงอะไรวะ มาริสามันเปิดไฟแล้วไม่ใช่เหรอครับ โอเค อันนี้เป็นโซฟานั่งรอนะฮะ โรงพยาบาลนี้ค่อนข้างหรูเลยนะ มีโซฟาด้วยนะฮะ เพราะโรงพยาบาลที่ผมไปนี่ไม่มีที่นั่งอย่างนี้นะฮะ เป็นเก้าอี้แบบธรรมดา เก้าอี้แบบตรงข้างหน้าเนี้ยฮะ เก้าอี้พลาสติก ตรงนี้เปิดได้ เอาแล้ว เริ่มมีหลายทาง ผมเข้าทางนี้ก่อนก็ได้ครับ ไหนๆก็มาแล้ว อันนี้เป็นเหมือนห้องเก็บของเลยเนาะ อะไรสั่นๆ อะไรวะ เสียงอะไร มาแต่เสียง ตายสิ กูยังไม่ทันเห็นอะไรเลย นี่มันห้องอะไรครับ ก็ดูไม่มีอะไรนะ ผมก็ยังไม่เห็นจะมีอะไรให้เก็บเลยนะ เข้าไม่ได้ด้วยทางนี้ ต้องเข้าทางนี้เหรอ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ผมรำคาญไฟฉายเกมนี้จังเลย มองยากยาก ฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรเหมือนกันนะ ให้เรามาเข้ามา jump scare เมื่อกี้ใช่ไหม แต่รู้สึกผมมองไม่เห็น <laughs> ไฟมันมองยากไปนิดนึงครับเกมนี้ โอเคไปเราไปห้องอื่นนะฮะ น่าจะไม่มีอะไรนะฮะในจุดนี้
สังหรณ์ใจยังไงก็ไม่รู้
นี่ไง เห็นไหมเสียงไทย <laughs> แย่กว่าเสียงภาษาอังกฤษอีกฮะ สังหรณ์ใจยังไงก็ไม่รู้ว่าตอนนี้มีไฟ แล้วมีอะไรกระพริบกระพริบ เซ็นชื่อที่จุดตรวจ โอเคเราเป็นยามอ๋อรามจริงด้วยฮะ อ้าว เปิดได้ไงวะ เมื่อกี้มันปิดอยู่ไม่ใช่เหรอ ผมได้ยินเสียงมาจากห้องเนี่ย นี่เราเซ็นชื่อหรือยัง ทางนี้เปิดได้ไหม ล็อกฮะ แสดงว่าต้องไปทางนี้ ไฟเปิดเองด้วยนะ แม่ ระบบแบบเซ็นเซอร์ ตรวจจับอัตโนมัติ ผมว่ามันต้องมีอะไรในห้องนี้แน่ๆเลย เอ้า พอเข้ามาก็ไม่มีเสียง อะไรวะ มีอะไร ผู้ป่วย อะไรอะ เหลืออดรุมพยาบาลสาหัส สภาพสาหัสเพื่อนพยาบาล เผย อะไรวะ เพื่อนพยาบาลเผยเคยเห็น ชอบทำร้ายผู้ป่วย สอบสวนพบว่ามีอารมณ์รุนแรงฉุนเฉียว มักระบายอารมณ์ทำร้ายร่างกาย ใครวะ ใครเป็นพยาบาลเนี่ย เมื่อบ่ายของวันนี้ผู้ป่วยห้องรวม 6 คน ร่วมกันทำร้ายนางสาวจารวี ใครคือจารวี พรพิทักษ์ชัยเนาะ ซึ่งเป็นพยาบาลโรงพยาบาลนภาวัน เหตุเพราะนางสาวจารวี พรพิทักษ์ชัยมักระบายอารมณ์ บางครั้งถึงขั้นทำร้ายร่างกายผู้ป่วยสูงอายุที่ไม่มีทางสู้ อ๋อ มันเป็นข่าวของ พยาบาลคนหนึ่งอะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร เนี่ยครับพอมันไม่ได้ปูเรื่องเกี่ยวกับพยาบาลมาเลยฮะมันปูเรื่องเกี่ยวกับ araya มาอย่างเดียวนะฮะ araya กับมาริสา แต่ว่าไอ้คนตอนต้นเรื่องนี่มันใครวะที่มันวิ่งหนี araya ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ประตูเปิดแล้ววะ เนี่ยเกมนี้ประตูชอบเปิดเองนะไม่รู้จะ <laughs> ตุ๊กตา เชี่ยน่ากลัววะมันไปอยู่อะไรในนี้ล่ะลูก โอ้ยตายแล้ว ตายแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยหันมาได้ไง <laughs> กูปิดแป๊บ มึงอยู่ในห้องนั้นไปเลยนะ โอเคมีทางซ้ายกับทางตรงกูเลี้ยวซ้ายก่อนแล้วกัน ทางซ้ายมีประตูครับ กูจะย้อนถอยมาล็อก อย่าบอกนะหันไปเจอตุ๊กตากูนี่ ช็อกซีนีมา มี มันหลายทางจังวะ มาทางนี้ก่อนก็ได้อันนี้เป็นห้องน้ำเชี่ย <laughs> ห้องน้ำกูไปดีกว่า มันน่าจะต้องไปดูอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะเราต้องตรวจให้ครบ ตรวจตรา ห้องน้ำหญิงด้วยนะ ใครมันจะมาอยู่ในนี้พี่ อันนี้อะไร อ้าวให้เปิดทำไมอะ ไม่มีอะไรนะฮะ ไม่ได้ยินเสียงอะไรอยู่ในห้องน้ำชาย มีใครมาเยี่ยว <gasps> ไม่มีคนนะฮะ อ้าวไม่มีใคร กูได้ยินเสียงอะไร โอ้ยตายแล้ว ทางไหนวะที่ยังไม่ได้ไปทางนี้ บรรยากาศขนลุกจริงๆฮะเดี๋ยวผมปรับเสียงขึ้นสักหน่อยมันค่อนข้างเบานะฮะ โอเคขอปรับขึ้น อุ้ยดังไป ใจเย็น อ๋อมันเป็นให้เราฟังนะฮะว่าเสียงมันดังขนาดไหน โอ้โหดังชิป แป๊บหนึ่งเอาเบาๆนั่นแหละดีแล้วนะฮะเดี๋ยว ปรับข้างนอกเกมเอาอีกที โอเค ก็โอเคแล้วนะครับ เสียงประมาณนี้พอนะฮะ มี2ทางนี้แหละ นี่อะไร ขั้นตอนบริจาคเลือด ล็อก แสดงว่าทางนี้ ห้องประชุม มาเสียงอะไรวะ เฮ้ย อะไร อะไรแวบๆ ทำไมห้องนี้เปิดอยู่เหรอครับ ไม่มีอะไรเปิดอยู่เลย เอาเมาส์สะบัดเอง เกมบั๊กฮะ เอ้ย มึงจะหันหน้าเองทำไมแล้ว เฮ้ย ทีวีเปิดอยู่ ใครอยู่ในห้องนี้
วันนี้ดีใจมากๆเลย
เสียงใครล่ะเนี่ย
ได้เจอเพื่อนใหม่ เพื่อนที่เข้าใจเรา รับความเป็นเราได้
มาริสา
มาริสา
ชินาราใช่ไหม
<laughs> ชื่อน่ารักใช่ไหมล่ะ ในห้องที่ทุกคนดูจะรังเกียจหรือทนกับเราไม่ได้
เสียงอารยา
แต่เธอกลับมีใบหน้าที่ยิ้มตอนเข้ามาหาเรา แล้วก็ถามว่าเราเป็นอะไรในตอนนั้น
มาริสา
ทำให้เรารู้สึกดีจริงๆ
นี่มันบันทึกอารยานี่หว่า โอเคครับ อารayาครับ อย่ารอผมครับ เอ้ย เมาส์ คือเกมมันบั๊กครับ เมาส์ <laughs> มันสะบัดเอง เนี่ย เมาส์มันสะบัดเองกระตุกกระตุกไงไม่รู้ครับ เฮ้ย มาไง <laughs> อีสัตว์ตุ๊กตา
ขอนำเสนอชุดมีดอเนกประสงค์ชุดมีดที่มีความหลากหลาย มาพร้อมประสิทธิภาพการทำงาน
เฮ้ย อยู่ๆเมื่อกี้ทีวีไดเรกก็ <laughs> กว่าทีวีไดเรก มึงเปิดเร็วๆได้ไหมแล้ว โอเคทางนี้เปิดแล้วฮะ เปิดกว้างๆหน่อย อันนี้ มึงเซ็นไปแล้วจะรู้ไหมว่ามีใครจะมีคนมาตรวจเหรอ กูถามจริงมึงเซ็นไปเนี่ย ห้องนี้เปิดได้ไหมครับ มาเปิดได้ด้วยนะ ห้องเนี้ย ผมว่ามันน่าจะยังไม่ให้เปิด เอาเปิดได้เหมือนกัน เอาทางนี้ก่อนแล้วกันครับ เราเจอก่อน อีตุ๊กตาวีน แต่ว่าตอนเรามาเล่นมันถึงจะมีเหรอ หรือว่าอียามเนี่ยมันเจอเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำๆหลายรอบแล้ว ถ้าอยู่ๆมันเพิ่งจะมามีนี่มันก็แปลกๆอยู่นะฮะ นี่ทำไมทางมันลึกจังอะ ยังไม่ได้ไปทางนู้นเลย มันหลายทางเกินฮะ อ้าวล็อกแล้วเหรอ อ้าวชิบหายแล้วทางนู้นยังไม่ได้ไปเลย ผม ไปทางไหนดีวะ ทางเยอะเหลือเกิน โอ้ยทางนี้ก็มี โอเคอันนี้น่าจะเชื่อมกับทางเมื่อกี้หรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ แต่ก็ล็อก ให้ตายสิซาร่า ก็น่าจะทางเดียวกันเลยครับ คือถ้าเราไปทางนู้นแล้วก็มันน่าจะมาเชื่อมทางนี้อยู่ดีนะฮะ มีเก้าอี้เหลืองกับเก้าอี้เขียวเอากูแวะขวาก่อนแล้วกันนะ โอเคครับ ไปไม่ได้ <laughs> แม่ โอ้โหทางยาวเชีย มืดไปไหนทางนี้ไปไม่ได้ฮะ น่าจะไม่มีอะไรนะฮะตรงนี้ มีเก้าอี้ เสียงอะไรเฮ้ยมึงมาได้ไง อีบ้าอีตุ๊กตาอีตุ๊กตาผีมึงปิดมึงปิดมึงปิดประตูมึงปิด
ไม่ได้คิดไปเองแน่ละคืนนี้ มันรู้สึกแปลกกว่าทุกคืนจริงๆ เพราะอะไรกันนะ
ครับกูก็รู้สึกแปลกครับแต่เสียงมึงแปลกกว่าครับ <laughs> กูยังเซลไม่เลิกไงฮะเสียงภาค อะไรคัดกรองผู้ป่วยนอกนี่มันก็อยู่รอบๆนอกพยาบาลแล้วแหละไอ้พวกคัดกรองเนี่ย โอ้โหหลายทางอีกแล้วพ่อคุณ โอ้ยอะไรวะเนี่ย ต้องตรวจให้ครบทุกห้องอะไรนั่นแบบเว็บ มีอะไรอยู่ในห้องนั้นนะฮะ นี่อะไรครับเก็บครับ เก็บไม่ได้เหรอ อ๋อมันไม่ได้เรืองแสงนะ อันไหน ทางนี้เข้าได้ไหม เข้าได้หรือเปล่า อันนี้อะไรมึง <gasps> โอ้ชิต มันบอกมึงต้องตาย ไอชิบหาย ใครวะวิ่งชนประตู คือกระจกมึงจะแบบขุ่นๆใสๆนี่เราก็ไม่รู้ตรงไหนมันเป็นแบบทางเดินได้นะฮะ โอเคทางไหนที่เรายังไม่ได้ไปครับ อ๋อสองทางนี้ใช่ไหม โอเคเรามาทางนี้ก่อนแล้วกันครับทางเขียวนี้น่าจะ เป็นทางที่เราต้องไปหรือเปล่า นี่ก็ลึกเหลือเกิน ไปได้อีกแหละ แสดงว่าทางนู้นเราต้องไปฮะเพราะว่าทางนี้มันดูมีทางไปอีกเยอะนะฮะ โอเคเรามาทางนี้ก่อน นี่ห้องอะไรห้องน้ำ ห้องน้ำอีกแล้วเหรอ ไม่มีอะไรเลยครับเฮ้ย ได้ยินเสียงอะไรทางขวา มันมีประเด็นที่ห้องน้ำชายวะ ใครมันชอบมาอยู่ในห้องน้ำชายวะ โอ้ยกูหนีก็แหละ ไม่ไหวน่ากลัว นี่ทางออกนะครับ ซึ่งแน่นอนว่า <laughs> มันไปไม่ได้นะฮะ โอเค แล้วก็ซอยยิกยิกไปเลยฮะ โอ้ยขนลุกนี่ฮะทางนี้ที่เราต้องไป ไปทางไหนแล้วเนี่ยขวา ขวามีเซ็นชื่อ โอเค เฮ้ยเด็ก เดี๋ยวทางนี้ต้องมีประเด็น อ๋อไปไม่ได้กูพลาดอีกแล้วไง กูพลาดอีกแล้ว <laughs> กูจะควรไปทางนู้นก่อน ตุ๊กตาหัวหมุน โอ้ย โอ้ยต้องไปทางนั้นใช่ไหม โอ้ย เมื่อกี้เหมือนโดนอะไรชนนะเด็กชน ผีเด็กเหรอ อ้าวลุกสิเพื่อนอ้าวมึงไม่ลุกละ เอาค้างเอาค้าง เอาค้างเอาวาร์ปมาอยู่นี่
นี่มันที่ไหนกันเนี่ย
ที่ไหนวะ เป็นกล่องของขวัญนะฮะ เอาที่ไหนอะขนาดยามยังไม่รู้แล้วกูจะรู้ไหมเนี่ย เป็นห้องสี่เหลี่ยมๆฮะอ๋อมีทางเดินมาทางนี้ มันมีเสียงเด็ก อ้าว เป็นไงเด็ก ไล่ตามเด็กผู้หญิงเฮ้ย มึงมานี่เลยอีเด็กเว้นมึงมานี่เป็นกูกูไม่ตามมาเนี่ยกูขังตัวอยู่ในห้องเลย เด็กมันไปนู่นเนี่ย ล็อกฮะ ไอ้หนู อ้าว เครื่องบิน เครื่องบินใครล่ะลูก เออ เฮ้ย กระโหลกมาจากไหนอะ เหมือนเด็กมันจะให้เราไปที่ไหนสักที่หนึ่งละฮะ เหมือนมันจะบอกใบ้ เขาต้องการความช่วยเหลือหรือเปล่า พอดูจากรามแล้วดูน่าจะเป็นคนดีอยู่นะฮะ เขาอาจจะแค่มาขอความช่วยเหลือก็ได้ แต่เป็นกูกูไม่ช่วยกูกลัว มือหายไปอีกแล้ว แต่วาร์ปไปตรงนั้น มึงวิ่งมาตั้งนาน อีเด็ก เอาเป็นนาฬิกาอีกแล้วเฮ้ย แล้วกูไปอยู่ในนี้ได้ไงอะ เอา เอา แล้วทำไงล่ะครับเนี่ย เอา เอา <laughs> เอาเราก็ เอา จะไปไงอะ อ้าวเอาหายแล้ว เด็กมันไปอยู่นู้นแล้วฮะ โอ้ยอะไรวะเนี่ย เด็กมันอยู่ตรงประตูนู้นฮะ
ตามมาเลย
ครับตามแล้วครับ แต่เสียงน่ารักนะเสียงเด็ก อย่าหลอกพี่เลยหนู พี่มาช่วยหนูนะ พี่เป็นคนดีหนู อ้าวกลับมาห้องเดิม เฮ้ยนี่มันหัวกะโหลก นี่มันเด็ก <laughs> หนูเป็นไรร้องไห้ทำไม
ทำไมถึงมาช้า
ทำไมถึงมาช้าโอ้กูไม่รู้ <laughs> กูเพิ่งมาเนี่ย เอาหายไปแล้ว อ้าวจอดับ อ้าว อ้าว มืดอ้าว อ้าว <laughs> อะไรวะเนี่ย เอ๊ะ เอ๊ะ คือเมื่อกี้มีคนเข็นอะไรไปทางนู้นนะฮะ สว่างจากกูเปิดไฟ เขาเข็นกันไปทางนู้นกูไปทางนี้ ไปไม่ได้ <laughs> ต้องไปทางนู้นใช่ไหม เขาเลี้ยวหรือว่าเขาไปต่อนะ น่าจะเลี้ยวนะครับพอล็อกขนาดนี้ แต่เข็นไปเร็วนะหายไปแล้ว คุณครับโรงพยาบาลปิดแล้วครับโรงพยาบาลร้างครับคุณมาทำไมครับ เสียงใครหัวเราะ รับบัตรคิวยา นี่เป็นห้องยานะฮะ ห้องจ่ายยา เสียงอะไรอีกแล้วเนี่ย ใครเปิดน้ำ เฮ้ยเราอยู่นอกโรงพยาบาลแบบขอบโรงพยาบาลแล้วเราเปิดประตูเปิดหน้าต่างกระโดดออกไปได้ไหมเนี่ย คณะกรรมการโรงพยาบาลนภาวัน ไม่เห็นหน้าด้วยนะ มันมีแย่อีกแหละห้องน้ำอีกแหละห้องน้ำนี่ต้องมีประเด็นเชื่อกูสิ ห้องน้ำชาย ห้องน้ำหญิงไม่มีอะไร นะ <laughs> หนูกูตกใจหนู มีแต่หนูใช่ไหม แหมหนูนี่วิ่งแปลกๆเนาะ <laughs> นี่ เจ้าหนู เจ้าหนู หนูวิ่งมาทางนี้ฮะเฮ้ย วิ่งตามหนูไป หนูอ่ะ มึงเป็นผีเหมือนกันเหรอ <laughs> มึงมุดไปไหนเนี่ยมึงออกมาจากนี้ได้ไง What เดินตามหนูไปฮะ เอาหนูหายไปแล้ว เปิดได้ด้วยทางนู้นล่ะ เฮ้ทางนี้นี่เปิดรอไปทางนี้ก่อนเลยครับ ห้องนี้ไม่มีอะไรหรอ ไม่มีอะไรนะฮะ โอเคต้องไปตามทางเขานะฮะ เปิดรอขนาดนี้ เปิดกว้างๆหน่อยพี่ โอเค แหม่เปิดไฟรอขนาดนี้ ไม่ไปก็กระไรอยู่ นี่เป็นห้องอะไรอีกแล้วฮะ ห้องน้ำไม่มีอะไรอันนี้เอามีหนังสือพิมพ์ให้อ่าน ไข่มันฉีกวะ คองโกหึงโหดแทงแฟนพุน ชาวคองโกเหรอครับ แทงแฟนพุนโรงพยาบาลนี้มันมีข่าวอะไรเยอะแยะมากมายเลยเซฟอีกแล้วไงเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ต้องมีประเด็นไปตรงเนี้ย ต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งไง ห้องน้ำนี้ก็ไม่น่ามีอะไรอีกแล้วนะฮะ มีทุกที่แล้วเปิดได้เลยนะ แหมเปิดไฟรอขนาดนี้ สูติกรรม ไอ้พวกไอ้นี่ปะ เกิดเหรอ พวกผ่าตัดใช่ไหม สูติกรรม พวกผ่าตัดทำคลอดอะไรเงี้ยป่าวะ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ มีประชาสัมพันธ์ โทรศัพท์ใช้ได้ไหม <laughs> โทรเรียกตำรวจ มีเด็กอยู่ในนี้ โอเค ต้องไปทางนี้เท่านั้นนะฮะ พี่แกเล่นล็อกทางทั้งหมดเลย เปิดได้ด้วยนะ ฮึบ ทางนู้นนะ ต้องไปหรือเปล่า ไม่มีอะไรนะฮะ น่าจะต้องไปทางนี้ โอ้ย ไป ผมว่าไปข้างหน้าชัวร์ ห้องนี้ก็ไม่มีอะไร ทางไหนเลยเนี่ย เปิดประตูขนาดนี้ พอจะรู้แล้วล่ะครับ ทางนี้ไปไม่ได้ ทางนี้ไปได้ไหม เปิดได้ โอเค เข้า มีอะไรไหม มีถุงอะไรไม่รู้ครับ แต่ก็ไม่มีอะไรให้เก็บอยู่ดีนะฮะ โอเค ใครวะ
ผู้หญิงคนนั้นต้องใช่แน่ๆ
ต้องใช่แน่ๆ ใช่อะไรครับ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยนั่นมันมาริสา นั่นคือไอ้คนที่จับมาริสามา
มึงอีกแล้วเหรอไอ้ราม มึงมาเสือกอะไร
อ้าว เฮ้ย หนี อย่า ไอ้บ้านี่มึงจะแทงทุกคนเลยไงวะ ช่วยด้วย
มึงออกไปเลย
ช่วยด้วย กูออกแน่นอนอะ กูขอโทษ อย่าแทงกู โอ้ย วิ่งตามไฟไปครับ วิ่งตามไฟไปครับ โกยครับ
มึงออกไปเลย
กูออกแล้ว โอ้ย รีบ รีบ มึงมุดช้าจังวะ ไอ้ลา มึงวิ่งดิวิ่ง โอ้โห มึงวิ่งเร็วได้แค่นี้เหรอ ไอ้บ้า มึงเป็นยามเลย มึงเป็นยาม
มึงจะหนีไปไหน
กูก็จะหนีไง เอาไปทางไหนแล้วเนี่ย เอาตัดฉากกูอีกแล้ว อ้าว จอดำอีกแล้วกู โอ้ อะไรวะเนี่ย โอ้ เป็น cutscene ครับ มี cutscene ด้วย เปิด วันนี้หน้าเราเหรอ chapter 3 บุญ ใครคือบุญ โอเค เข้า chapter 3 แล้วครับ ไอ้อ้วนนี้เป็นใครครับ เรามาดูเนื้อเรื่องกันก่อนครับ ถือโทรศัพท์มีพระ คุ้นๆนะครับเหมือนพระที่เก็บตอนแรกหรือเปล่า เริ่มเกมเลยอะเหมือนมากเลยนะฮะ พระสมเด็จใช่ไหม <laughs> เกมนี้ชอบจอดำเนาะนานนาน
แม่งเอ้ย เกือบซวยแล้วไม่ล่ะ พี่รามคนข้างบ้านดันเสือกเข้าเวรวันนี้พอดีเลย
เฮ้ย ดีเลยมึง ไปเรียกพี่เขามานำทางให้เลยดิวะ
โอ้
ดีกับผีมึงดิ เกิดพี่รามเห็นกู แล้วเอาไปบอกคนที่บ้านกูละมึง
เฮ้ย ไอ้บุญ กูเตรียมสัญลักษณ์ไว้ในโรงพยาบาลนี้ไว้แล้ว มึงไปถ่ายมาให้ครบทุกอันเลยนะเว้ย
กูรู้แล้ว แต่ทำไมต้องมาที่นี่วะ
เอาไอ้ห่า ที่นี่กำลังดังในเน็ตเลยนะมึง ต้องอินเทรนด์หน่อยดิวะ
มันเหมือนมันมาทำแบบ
อ๋อ เจอผีแล้วอย่าลืมถ่ายรูปมาด้วยนะมึง
ท้าผีอะไรเงี้ย
พวกมึงแม่งเหี้ยจริงๆ ผีนะเว้ยไม่ใช่แมวไม่ใช่หมา
เสียว่าไม่ตลกผมมึงแม่งเฮียจริงๆโอ้ยขำ <laughs> โอเคครับยังไงก็วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวคราวหน้านะครับมาดู chapter ที่3นะครับ chapter บุญนั่นเองนะครับบุญคืออีเด็กอ้วนเมื่อกี้นะฮะที่มาล่าท้าผีนั่นเองนะฮะก็มาดูกันว่าเขาจะเจอดีขนาดไหนนะส่วนรามเป็นยังไงบ้างไม่รู้นะฮะแต่ว่าที่เราเห็นก็คือมาดิสายยังไม่ตายนะครับโดนตึงไว้กับเก้าอี้รถเข็นนะครับก็ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเควันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับผมชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมนะฮะกด Subscribe ได้ที่ตรงนี้เลยนะครับทางซ้ายนี่เลยนะฮะ แล้วก็กดดูคลิปเก่าๆได้ที่ตรงนี้เลยนะครับผม โอเควันนี้ลากันไปก่อนนะบ๊ายบาย